สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัน OFFICIAL ครับ มาแล้วมาแล้วครับพี่น้องบ่าย 2 ครึ่ง ครับเดี๋ยวหวยก็ออกแล้ว รอรุ้นหวยครับ ตอนนี้ โต๊ะจีนกำลังมาครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโต๊ะจีน วันนี้มีงานกินเลี้ยงนะครับพี่น้อง เลี้ยง สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอ้โห สบายเลย กลับบ้านมือใดนี่ กลับมือใด
ครับ
กลับบ้านมือใด
มื้ออื่นครับ
อ๋อ เอา ปาดมาดามโฮมแหม เย็นสบายเนาะมาดามเนาะ
ได้สุขสบาย
อู้ ยอดเลย โต๊ะจีนมากครับพี่น้อง โต๊ะจีนมาแล้ว โต๊ะจริงมาแล้ว เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง สงสัยสิถึงรางวัลใหญ่ หนึ่งสอง นี่ครับบรรยากาศ จักโตครับนี่
42ครับ
42 42 2 4 6 8 8 4 8 4 32 300กว่าคน ถอยมาถอยมา มาแล้วโต๊ะจีนจากขอนแก่นบ่ เมืองขอนแก่น ครับ โต๊ะจีน โต๊ะจีน สาม โต๊ะจีนมาแล้ว ครับ บ่เคยเห็น บ่เคยเห็นใส่ขาสั้นจักเทื่อเด้นี่ ชิวๆ
ตัวขาวยังเนาะ
ขาวคัก อันนั้นได้ไป
ยัง
เออ มันคือโดนไปเหรอ
ยัง ยัง
อีกวันสองวัน <laughs> บอกแน่ ยัง ขอให้พี่น้องรวยๆ รวยๆ นะครับ วันนี้นะครับ ถูกหวยรวยเบอร์นะพี่น้องเด้อ ถูกหวยรวยเบอร์มื้อแลง บ่าย 3 4 โมงแลง ดูบรรยากาศสดๆ ที่โดมครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด 42 โต๊ะ ไปไหน
ไปกินเจครับ
สุดยอดครับพี่น้อง มื้อแลงมากินนำกันเด้อ 42 โต๊ะนะครับวันนี้ แซ่บๆ แซ่บๆ ไปเลย ปีละครั้ง นานทีปีละครั้งครับ ลุงอ้วนโต๊ะจีน นี่ ทุกคน บางคนก็เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ซักกระเป๋า ซักผ้า ซักผ่อน ขอให้ออกเด้อ ออกตัวใดตัวหนึ่งก็ออกโลด เอา ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ